เชื่อว่าพระสูตรนี้คนไม่เคยฟังพุทธวจนะเนี่ยคงจะไม่ทราบพระสูตรนี้ทําให้เราตระหนักว่าเอ๊ะความดีที่เราทํามาเนี่ยมันเพียงพอต่อการเป็นเศษดินปลายเล็บหรือเปล่าว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกหรือได้ไปเป็นเทวดาชีวิตเราใกล้ความตายและเริ่มมีความเสี่ยงแล้วเราต้องหันมามองแล้วว่า เรากำลังแก่เจ็บตายแล้วความตายนี่ไม่รอไม่รอแก่นะเด็กก็ตายได้กลางคนก็ตายได้ตายได้ตลอดเย็นนี้พรุ่งนี้อาจจะตายก็เป็นไปได้ตลอดเวลาพระองค์จึงตรัสว่าอย่าประมาทไม่ให้พวกเราประมาทต่อความแก่เจ็บตายเพื่อให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นท่าตามธรรมาชาติเป็นท่าตามธรรมาชาติไม่ได้มีดีมีเลวอะไรไม่ได้เป็นของใคร เกิดดับอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ชีวิตเราทั้งหลายกำลังเข้าใจผิดว่าจิตเป็นเราร่างกายเป็นเราแต่ถ้ายมปล่อยวางได้ยมหลุดพ้นปัญหาทำไมต้องหลุดพ้นเพราะว่าถ้าไม่หลุดพ้นยมต้องเกิดอีกและปัญหาเกิดอีกคืออะไรต้องแก่เจ็บตายอีกแก่เจ็บตายอีกถ้าเป็นเทวดาตลอดมนุษย์ตลอดก็คงไม่มีปัญหาแต่ต้องไปผ่านนะรกกัมเดชานเปรวิสัย เพราะยังเป็นปุถุชนยังไม่เป็นอริยะต้องผ่านสามกติข้างล่างแน่นอนนี่แหละคือปัญหาว่าทําไมต้องเป็นอริยะทําไมจะต้องรู้อริยสัจส,สนะีความเกิดแก่เจ็บตายใครรู้เรื่องนี้เป็นอริยะยมมีความรู้ขนาดไหนก็ตามถ้าไม่รู้เรื่องอริยสัจส,สี่ผู้เจ้าบอกยังไม่ได้ปริญญาคือยังไม่มีความรู้ แล้วก็ยังไม่พน้นนรกกำเนิดในชานปริวิสัยดังนั้นอริยสัจสีเป็นเรื่องจําเป็นเร่งด่วนที่สุดในชีวิตที่จะต้องรู้อันดับแรกตั้งแต่เกิดมาเลยเพราะเกิดมาทุกคนพร้อมตายจะเอาตัวรอดจากความตายได้อย่างไรอริยสัจสีนี่แหละและง่ายที่สุดคือพระองค์บอกว่าให้เธอมีสติสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละนี่เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย มีสติรอคอยการตายนะถ้าวันใดวันหนึ่งโยมกําลังจะต้องตายโยมต้องมีสติรอคอยการตายมีสติรอคอยการตายทําอย่างไรพระองค์บอกว่าให้เจริญสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่นั้นพระองค์อธิบายด้วยอะไรด้วยอานาปานาสติ